นี่นะคะ เดี๋ยวใส่บาตรด้วยกันนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าพระท่านนิมนต์มาแล้วนะคะ ห้ารูปเหมือนเดิม
สวัสดีครับ ก็ปูนผีของชาวพุทธนะ เช้าเราก็จะมาสวัสดีครับจะมาทำบุญใส่บาตรกับ
น้องแพรไม่ได้ใส่เหรอ นี่นะคะ ก็เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะเอาบุญมาฝากทุกท่านนี่นะคะ พระท่านก็ กำลังเดินนิมนต์ไปหน้าบ้านป้าแตนนะคะ โอ้ยโอ้ยขออนุญาตปิดเสียง
เอาแมสก่อน
เดี๋ยว เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตเข้าบ้านแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไปล็อกบ้านก่อนเนาะนะคะ เดี๋ยวจะไปขอพรให้ทุกท่านเลยนะคะ
ทำสายอย่าง เดี๋ยวพระขึ้นกลับมาใส่
ที่ไม่เคยบอกคุณเจ้าเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งสองท่านนะคะ สวัสดีตอนเช้าทุกท่านเลยนะคะ ก็ขึ้นไลฟ์ไม่ทันนะคะ ตอนใส่บาตรเนาะก็เห็นจากไกลๆนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นป้าคำใสนะคะลุงพลป้าแตนเนาะ มาร่วมใส่บาตรนะคะ เอฟ ซี สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้าทุกท่านเลยนะคะ อากาศตอนนี้เย็นมากนะคะ อากาศค่อนข้างที่ที่จะหนาวหนาวเย็นเลย เพราะว่าหนูว่ามันก็น่าจะเข้าใกล้เข้าสู่หน้าหน้าหนาวแล้วมั้งคะประมาณ ป้าแตนก็ออกมาใส่บาตรแล้วนะคะป้าแตนก็ใส่บาตรชุดของใส่บาตรของแพมเองนะคะแพมก็ขายชุดละยี่สิบบาทเนาะ ป้าแตนก็ช่วยนะคะ ช่วยอุดหนุนเนาะ วันละห้าชุดนะคะทุกวันก็ ขอบคุณป้าแตนมากๆนะคะก็เป็นอีกทางหนึ่งเนาะที่พวกเราก็หาเงินไว้ซ่อมรถนะคะ เอฟ ซี หนูรู้สึกว่าหนูจะเป็นหวัดตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
ค่ะคุณกาหลงนะคะสาธุสาธุนะคะอ๋อพระท่านก็
น้องฉันเลือกโทรศัพท์ผิดเครื่องนะเนี่ย
กำลังนิมนต์กลับนะคะกำลังนิมนต์กลับนะคะ
แม่วันนี้เห็นได้ยินว่าป้าโสว่าเขาจะมาทำบุญแบบ
ใช่จ้ะ
ที่ร้านป้าโสเนาะ
ที่ร้านป้าซอแม่ผู้ใหญ่ แม่ออฟมาเมื่อวานนี้
แม่ แม่ออฟจะมาจะมาทำบุญนะคะที่ร้านป้าโสทำบุญที่ปู่ปาริจิตนะคะ สวัสดีคุณโนรีนะคะสวัสดีค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวก็พระนิมนต์มาเดี๋ยวขออนุญาต
จิตใจดีขึ้นยังคะก็
อ่านั่งทำความเคารพพระก่อนนะคะ
<laughs> ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ คุณมีตาชาญนะคะ เอฟ ซี ก็ขับรถนะ ขับรถ รถรถอะไรดีรถรถเบนซ์ไหม <laughs> ตามหลัง
นี่นะคะ เราก็ได้ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ
ดีใจด้วยนะคะน้องแพมที่ป้าแตนมาอุดหนุนน้องแพมน้องตูมตามนะคะก็ขอบคุณ
นะคะ คุณจุรารัตน์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่ส่งหัวใจพลังบวกมาให้นะคะ
เราจะได้ ไกลจากที่เรา
เนาะเดี๋ยว แอดจะ เอาบุญมาฝากทุกท่านเลยนะคะเนาะ ค่ะก็ เอาบุญมาฝากนะคะน้องลักยิ้มครูตีนะคะแม่ยุนะคะย่าตองนะคะ ครูอ๋อมนะคะพี่หัวหมู นะคะคุณกาหลงนะคะคุณวันลบคุณประสิทธิ์นะคะคุณเก็บฟืนนะคะคุณประภาดาคุณแอนนี่แอนนะคะน้องภูมินะคะคุณกาแล็กซี่แม่ชีนะคะคุณมิยุกินะคะ คุณน้อยนะคะ คุณสิริออนนะคะน้องนภรณภานะคะ เอ๊ท่านใดอีกนะ บางทีแอด เนาะคือบางทีอาจจะลืมชื่อนะคะเนาะแต่ว่าอ่ะคุณวุฒิพงศ์นะคะเนาะให้ได้บุญด้วยกันนะคะ <coughs> เนี่ยนะคะ ก็ในยามเช้านะคะ ทุกท่านก็นี่แหละค่ะอ่า ยูทูบเบอร์นะคะ ก็เดินออกกำลังกายนะคะเนาะแล้วก็ เดินอะไรนะถ่ายคลิปนะคะ นี่ดูนะคะ ความสดชื่นนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ นี่นะคะ อ๋อลืมอีกท่านหนึ่งนะคะ พี่จำเรียงนะคะ คุณวิภาวีนะคะ คุณ อะไรนะ รุจิรานะคะ คือคือจริงๆอ่ะใครเข้ามาในช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ ก็จะได้เอาบุญมาฝากทุกท่านเลยนะคะเนาะไม่ คือยังไงล่ะคะให้อยากให้ได้บุญด้วยกันนะคะ แม่มาต้อยสวัสดีค่ะ ช่างพงสวัสดีค่ะ ตื่นเช้า จ้า ไม่ไปละ เหนื่อยอ่ะมันไม่ค่อยพร้อมอ่ะร่างกายอ่ะ กลับมาก็นก <laughs> ใช่ พอกลับมาแล้วมันโอ้ คือพอไปแล้วพอร้อนเราก็จะไปกินแต่น้ำเย็นเนาะ มันก็เลย
กินน้ำเย็นแดดร้อนแล้วก็มาอยู่ในรถแล้วก็แอร์เย็น
ใช่ มันก็เลยแบบโอ้กลับมาก็ มันไม่หายสักที <laughs> กินน้ำใหญ่ น้ำเย็นก็ไอเพิ่ม แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่เหนื่อยไม่ก็ไอ
<laughs> นี่นะคะก็ นี่นะคะ ดูองค์ปู่ปาริจิตนะคะ วันนี้ก็จะมีการทำบุญให้นะคะ ปู่ปาริจิตนะ เอฟ ซี มาเอาบุญด้วยกันนะ